แม่นมแม่นะคะ ให้ลูกกิน แล้วลูกกินไม่หมด จะเอากลับไปแช่เย็นได้ไหมก่อน หรือต้องทิ้งคำตอบที่ดีที่สุดก็คือว่า ตวงน้ำนมให้ลูกกินในปริมาณที่พอเหมาะในมื้อนั้นๆ ที่ลูกกิน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมากังวลใจว่านมเหลือถ้าสมมุติว่านมเหลือ แล้วคุณแม่ค่ะ ไม่อยากมาเสี่ยง ไม่อยากจะต้องมานั่งลุ้น
ท้องเสียไหมก่อนลูกจะท้องร่วงอะไรยังไงไหมก่อน
ก็ต้องทิ้งนมขวดนั้นไปก่อนอะไร เพราะว่าเวลาที่คุณแม่ค่ะ ให้ลูกกินนม ในช่องปากลูกก็มีแบคทีเรีย แบคทีเรียในช่องปากลูกก็มีโอกาสที่อาจจะมาปนเปื้อนและตกลงมาในน้ำนม และถ้าสมมุติว่ามันเจริญเติบโตขึ้นมาล่ะคะคุณแม่ มันก็มีโอกาสที่อาจจะทำให้ลูกเราท้องเสียท้องร่วงได้ เออ แต่ถ้าสมมติบอกแม่ไม่ได้ เธอรู้ไหมก่อน ก่อนที่ฉันจะได้แต่ละหยดเธอรู้ไหมว่าเลือดตาฉันแทบกระเด็นออกมา
เออโอเคโอเคเออเข้าฉันเข้าใจ ถ้าสมมติว่าเออเลือดตามันแทบกระเด็นออกมา
ใช่อนุโลมต้องใช้คำว่าอนุโลม แต่จริง ๆ ไม่ค่อยอยากแนะนำเนอะอ่ะอนุโลมอ่ะปิดฝาแล้วก็เอาไปแช่นะคะ ในตู้เย็นนมเนี้ยจะต้องให้ลูกกินให้หมดภายในหนึ่งไม่เกินสองชั่วโมง ถ้าสมมุติว่าอ่ะเอาไปแช่ปุ๊บหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงลูกก็ยังไม่กิน และนมก็ยังไม่ได้ถูกใช้ไปควรทิ้ง เพราะมันอย่างที่บอกคือมันก็มีโอกาสเนาะที่แบบแบคทีเรียมันจะเจริญเติบโต เออ ไม่ต้องมานั่งลุ้นจะแบบท้องเสียท้องร่วงอะไรลำไส้อักเสบอะไรยังไงไหมก่อน เพราะฉะนั้นคือตอบแบบนี้นะ